โว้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 
ผมนะครับก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากเล่นเซตห้าเซตหกเหมือนอย่างเขา แต่ไฉนเราได้เป็นแค่เซตหนูครับผมอยากบอกทุกคนว่าก่อนที่ผมจะมีเซตห้าเซตหกผมก็เคยเล่นหนูมาก่อนครับวันนี้ผมจะมาทำ challenge เล่นเซตหนูห้าตาจะซื้อเซตห้าได้ไหม เซตหนูนะครับหมายถึงเซตที่มีมูลค่าต่ำนะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่มีความจำเป็นมากๆนะครับสำหรับเอาไว้เดินดู map หรือฝึกยิงปืน ทำให้เราคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมหรือเป็นตัวเลือกสุดท้ายก็ได้ครับเอาง่ายๆนะครับก็เหมือนกับการเล่น tutorial ข้อเสียและข้อดีสำหรับเซตหนูของผมนะครับ ข้อดีนะครับมีมูลค่าที่ต่ำสามารถหาซื้อได้ง่ายของที่เราหามาได้นั้นจะมีมูลค่าสูงในแต่ละ rate นั้นครับส่วนข้อเสียของเซตหนูนั้นผมมองว่ามันอาจจะปะทะกับศัตรูโดยตรงไม่ได้อย่างเท่าที่ควรครับคือง่ายๆเหมือนเอามีดไปฟันกับปืนนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับขอให้ทุกคนนะครับกระทืบไลค์แทนที่จะกระทืบผมนะครับคนละหนึ่งกระทืบหรือถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ช่องนี้นะครับทำคอนเทนต์ออกมาเยอะๆทุกคนสามารถเอาส่วนไหนส่วนหนึ่งของร่างกายไปจิ้มตรงที่ subscribe ได้เลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
จุดแรกนะครับที่เกิดมาก็คือตรงไหนไอ้คิมี่โอ้โห เฮ้ยที่ไหนเนี่ยทำไมกูไม่เคยเห็น
จังหวะนี้ครับทำเอาผมอึ้งไปเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่น patch ก่อนๆ map มันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ครับก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดเลยครับผมรู้สึกตื่นเต้นกับ map ใหม่มากเลยครับเพราะว่ามีสถานที่ใหม่เพิ่มขึ้นนั่นเป็นเหตุนะครับทำให้ผมนั้นไม่ระวังตัวจนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ
เอาแล้วเพื่อน
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมผมตายภายในเวลาหนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีครับ แต่ไม่เป็นไรครับสักห้าเกมเราต้องรอดสัก สองสาม เกมแหละวะผมเลยทำการกดต่อทันที แต่ตานี้ผมบอกเลยว่าผมจะระวังตัวให้มากกว่าเดิมผมจะรอบคอบให้ยิ่งกว่าเดิม กูเอาจริง แหมเหมือนพระเจ้าเป็นใจให้เราเกิดที่เดิมเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าคราวนี้ผมไม่พลาดซ้ำสองแน่นอนครับ และสายตาอันเฉียบคมผมก็ไปสะดุดเข้ากับทหารรับจ้างจู่ๆแลมโบ้ก็เข้าสิงผม หมดไปหนึ่งแม็กปังตายหนึ่งคนแต่ผมนั้นเย็นพอผมเลยให้เขาถอยกลับไปตั้งหลักก่อนแต่บอกเลยครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการผม
ตีดตีดตีด
ผมได้ทำการย่องค่อยๆย่องเข้าไปด้านหลังเขาจนกระทั่งผมรู้ตำแหน่งที่ชัดเจนของเขาทักษะนี้ทุกคนควรมีนะครับผมทำการนิ่งไว้จนกว่าศัตรูนั้นจะเปิดจุดอ่อนออกมา หนึ่งแม็กหนึ่งศพบอกเลยว่าผมลุ้นขี้หดตดหายมากกลัวเพื่อนเขานั้นจะมาช่วยแต่เป็นไปตามคาดครับเพื่อนของเขาก็ไม่กล้ามาบวกกับผมเหมือนกันผมเลยทำการออกไปทักทายเขาเล็กน้อย แต่เหมือนเขาจะยังโกรธอยู่ผมเลยออกมาตั้งหลักเผื่อให้เขานั้นจะดันออกมาเพราะว่าสถานที่ตรงนั้นผมสู้เขาไม่ได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้ครับ
เรียบร้อย
จากนั้นผมรีบโซยของเขาเหมือนกับผมโซยตีน้อยมากเลยครับจังหวะนี้ผมรูทของเร็วอย่างกับฟาสแปดเพราะเราไม่รู้นะครับว่าจะมีตี้อื่นนั้นมาซ้อนเราตอนไหนเราควรระวังตัวและเตรียมพร้อมไว้ทุกเมื่อนะครับท่านผู้ชมและสิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเช็คกระสุนให้พร้อมนะครับเผื่อยิงไปนะครับกระสุนหมดกลางทางชิบหายนะครับคนดู หลังจากจบศึกไปเมื่อกี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรือพิเศษอีกเลยครับ นอกจากของเล็กๆน้อยๆกับบอท และจบสวยงามครับ raid ที่สองของเรา เรามาต่อกันที่ raid ที่สามเลยนะครับผมได้ทำการฟาร์มของแงะทุกซอกทุกมุมของผมอย่างปกติ จนผมไปเจอ
เฮ้ยของแดงออก
และใช่ครับท่านผู้ชมของชิ้นสีแดงออกหายากที่สุดใน Arena Breakout ศูนย์จุดศูนย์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  ใช่แล้วครับท่านผู้ชมตราบใดที่มันไม่เป็นศูนย์ มันก็ยังมีโอกาสครับจังหวะนี้ผมยิ้มไม่หุบหยุบไม่หิมเลยครับท่านผู้ชมผมทำการวิ่งใส่ทุกสิ่งอย่างและผมก็ทำการรูทของผมไปเรื่อยๆไม่ว่าจะซอกเล็กซอกใหญ่ผมหวังว่าจะได้ของอีกจนกระทั่ง มีเสียงเท้าปริศนาที่ดูจะไม่เหมือนบอทอยู่ข้างล่างถนน ไอเราก็คนขี้สงสัยเลยแอบไปดูสักนิดหน่อยแหมแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบผมทำการเคาะให้เขาสนใจผมหวังว่าจะได้มาเล่นกัน ทันใดนั้นเองตอนที่ผมนั้นไม่ระวังตัว
โว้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 
เอช พี ร่างกายของตัวละครผมมันบ่งบอกว่ามันเจ็บหนักมากจนส่งผลอะดรีนาลีนพุ่งออกมา ทุกคนคิดว่าทุกคนจะทำยังไงครับถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และใช่ครับผมโลกตอนนี้บอกเลยครับว่าผมขมิบตูดเล่นอยู่ผมระแวงมากๆเลยครับแต่สุดท้าย ก็เหลือแต่บอทผมเลยทำการฟาร์มของมาอย่างสบายใจจนลืมไปเลยว่าไอ้ตัวที่วิ่งผ่านหน้าเราไปเมื่อตะกี้ มันไปไหนแล้ววะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ปล่อยให้เด็กมันโต ผมเลยทำการมุ่งไปยังโมเตล เป็นเมืองที่ของ drop เยอะที่สุด อันตรายที่สุด แต่โชคดีสำหรับหนูอย่างผมมากเลยครับ พอถึงเวลาเข้าไปแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยครับ นอกจากผม ผมเลยทำการ loot ของอย่างสบายใจอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนการ loot ของอาจจะเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อสำหรับท่านผู้ชมนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันคือความอิ่ม
โทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมเนี่ยคุณดูผมออกตั้งสองล้าน
ต่อไปนะครับเป็น raid ที่สี่ของเรานะครับ บอกเลยว่าสถานที่ที่ผมเกิดนี้อยู่ใกล้โมเตลที่สุดเลยนะครับ ผมเลยจำอ้าวห้าคูณร้อยรีบมาโมเตลทันที บอกเลยว่าผมถึงคนแรกนะครับ
ปอเออเออน้ำเข้าตา
โว้โว้โว้
อาบานที่ไฟดับขอให้รู้ไว้หนูเรียนวิธีถอดหม้อแปลงอยู่
ดังมีบอสมีบอส
ใครแตกใส่จออุ้ยแพ้เสียงในหัว
มี
ใช่ครับ ขออภัยกับเสียงสิริด้วยนะครับ พอดีผมไลฟ์อยู่ และใช่ครับผม ผมเจอกับบอสของสถานที่โมเตลนี้นะครับ ผมเลยสังหารมันทันที และอย่าลืมที่จะเก็บของบอสด้วยนะครับ เพราะบอสนี่มีของที่แพงมากๆเลย raid นี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมเลยทำการฟาร์มแบบสบายใจเฉียบไปอีกครั้งหนึ่ง และแวะเปิดห้อง สองศูนย์หนึ่ง สักหน่อยนะครับ กุญแจมันเหลือ ของแต่ละอย่างนะครับก็จะขึ้นอยู่สภาพดวงของตัวเองเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ ดวงดีสมชื่อ แต่ผมก็ดวงดีนะครับที่ได้มาก่อน เพราะห้องเดียวเปิดได้คนเดียวนะครับ เอาจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ จริงๆแล้วผมฟาร์มเสร็จผมว่าจะออกเลย แต่ผมไปสะดุดกับเสียงปริศนาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ผ่านหลอดดูดชาไทย
คนมาคนมา ข้างนอกปะ ข้างนอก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 
ใช่แล้วครับท่านผู้ชม เสียงมันไม่เหมือนกับบอทเลยสักนิดเดียวจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา ผมเลยเอะใจอยู่นานสองนานเลยทำการกระโดดเข้าไปเช็คเลย แต่ก็ไม่เจอใครครับ ผมเลยรูทของประชดเลยละกันว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไร แบบใจใจวัดกันเลยว่าใครคือลูกผู้ชายตัวจริง เกี่ยวอะไรอะ ผมรูทที่นี่จนหมดไส้หมดพุง แต่ก็ไม่มีใครออกมาเผชิญหน้ากับผมเลย ผมเลยตัดสินใจออกไปจากที่นี่ครับ
คุณรู้ว่าผมติ่มไหม
เมื่อกี้ผมกระโดดพลาดนะครับ ท่านผู้ชมอย่าทำตามนะครับ พอผมรักษาขาที่บาดเจ็บเสร็จแล้ว ผมได้ยินเสียงปริศนาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูจากอาการหันเมาส์ของผมนั้นมันอือมากหรือว่าผม wallhack กันแน่ แต่ผมรู้แน่ๆว่าเสียงเท้านั้นไม่ได้มีแค่คนเดียว ผมเลยออกมาตั้งหลักก่อน จนกระทั่งผมเจอกับเจ้าของเสียงเท้าครับ
วายใครจะเล่นก็เล่นเด้อไม่อยู่แล้ว
จากประสบการณ์ที่ผมเล่น Arena มา ห้า ปีนะครับ รวมในมือถือด้วย ผมเห็นหมวกเขียวสองคน หมวกเขียวนั้นเป็นเกราะห้านะคุณดูครับ ผมที่ใช้กระสุนสามคงจะไม่ไหวนะครับ ผมเลยทำการย้ายถิ่นฐานหาที่ฟาร์มใหม่ก่อนนะครับคุณดู แล้วคุณดูสังเกตเห็นเครื่องนี้ไหมครับ เครื่องนี้เอาไว้จับหนูนะครับ เอาไว้ตรวจจับสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอทหรือทหาร และทุกคนสังเกตดีๆนะครับ เครื่องนี้มีระยะอยู่ที่ สามสิบ กว่าเมตรเองครับ ผมได้ทำการตรวจคอกนาไปครับ คนดูคิดว่ามันตรวจถึงไหมครับ
อุ้ยจริงไหมเนี่ย อ้าว
ใช่ครับ มันตรวจไม่ถึง จังหวะนี้ผมลกมากๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ ช็อตเครื่องตรวจจับทำผมเสียใจไปนานแสนนานเลยครับ แต่ raid ต่อไปทำผมเสียใจยิ่งกว่าครับ raid นี้ครับผมเกิดอยู่ตรง airdrop เลยครับผมอยู่ซึ่งแผนของผมนะครับ ผมจะไปดักคนบนบ้านนะครับ และคลิปวิดีโอที่คุณกำลังดูต่อไปนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไร มันทำให้ผมนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ใช่แล้วครับ กูตาย แต่การตายไม่ใช่น่าเรื่องเสียใจอะไรครับ ผมเสียใจตรงที่ ผมยิงศัตรูไม่โดนสักนัดเลยครับท่านผู้ชม อีกรอบ ขอดูภาพช้าอีกรอบครับ ก็นั่นเลยครับท่านผู้ชม เกมดีคุณภาพนะครับ
ตัวมันขาวสะอาดอย่าปิ้งอ่ะ
ขออนุญาตสรุปรายได้ที่เราหามาได้จาก ห้า ตาที่เราเล่นเซตหนูนะครับ ในแต่ละตานะครับจะมีมูลค่าอยู่ตาละ หนึ่งแสน บาทนะครับ เราเล่นไปทั้งหมด ห้า ตาเท่ากับ ห้าแสน บาท ตาแรกที่รอดนะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ครับ ตาที่สองที่รอดนะครับ สองล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสี่ บาทครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ สามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาทครับผมถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่จะซื้อเซตห้าได้เท่าไหร่นี่แหละครับท่านผู้ชม การที่ผมจะซื้อเซตห้านะครับ ผมจะทำการตั้งเป้าไปที่ของที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับผม อย่างเช่นหมวกเซตห้านะครับ หมวกเซตห้าของเราอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน นะครับ หรือถ้าผู้ชมอยากได้ถูกหรือแพงก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับ ต่อมาเป็นชุดเกราะนะครับผม เหมือนเดิมครับ เซตที่ดีที่สุดครับของเซตห้า นั่นก็คือ หกแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ โดยเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้เราได้เกราะนะครับผมกับหมวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไงล่ะครับ หล่อเท่เลยทีเดียว ตอนนี้นะครับเหลือเงินอยู่ที่ สองล้านแปดแสนสามหมื่นกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมเราจะมาทำการซื้อปืนและกระสุนและยากันนะครับ ซื้อปืนนะครับเราจะมาที่ตรงแต่งปืนนะครับ หรือตรงช่างผลิตปืนนั่นเอง เลือกปืนที่ท่านชอบเลยนะครับ แต่ผมจะเอาเซตที่ดีที่สุดนะครับ ปืนที่ผมแนะนำเลยนะครับผมระดับกลางนี้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ครับผมปืนนี้เลย ปืนนี้ครับแต่งง่ายนะครับ แพงแพงนิดหน่อย ปาไปกัน แต่งตามใจชอบเลยนะครับ ของผมหมดไปทั้งหมด สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ กว่าบาท หลีกนะครับ อีก เก้าหมื่น กระเป๋านะครับ เอาพอจำเป็นไปนะครับทุกคน กระเป๋า แปดหมื่นห้าพัน นะครับ และกระสุนนะครับผม ผมจะเอาไปประมาณ หนึ่งนะครับ สัก สองกอง รวมแล้วนัดละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดก็ประมาณแสนสองกว่าบาทนะครับ ถ้าคนจะเอามาน้อยหรือเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ขาดไปไม่ได้นะครับ ผมยากับระเบิดนะครับ เท่าที่คิดได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เล่น ห้า ตานะครับ เซตหนูเราได้เซตห้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เงินเหลือก็นิดหน่อยนะครับ ซื้อเซตห้าได้อีกสักนิดเล็กน้อยนะครับ
แค่นี้ทุกคนนะครับก็จะมีเซตห้าเป็นของตัวเองนะครับ เอาไปไฟท์กับคนเก่งๆยิ่งขึ้นนะครับ ผมรอดออกมาเยอะๆนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ Arena Breakout Infinite ขอบคุณมากครับสวัสดี ไว้ใจกันมือ